Mini World Royale ครับผม ก็อยู่กับ Somchai หนึ่งเก้าสอง อีกแล้ว ตอนที่แล้วก็คลิปที่แล้วเราก็ มันวุ่นวายครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูเซต loadout อันนี้กันครับ มันคือ tier อะไรเอ่ย A tier นะครับ โอเค ซี A tier เนี่ยมันจะ เป็นยังไงครับผม ยังยังไม่ได้เล่นนะครับก็เดี๋ยวมา เล่นให้มันดูแบบสดๆไปเลยนะครับ สัก ยี่สิบ นาทีไปดีกว่า โอ้ยถ่ายไปคลิปที่แล้วก็ ยี่สิบ นาทีครับ โอเคไม่เป็นไรครับผม เอาไว้ว่า ถ้าพร้อมงั้นที่ยังไม่พร้อมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาอัพเลเวลกันหน่อยครับผม เดี๋ยวๆมันต้องนี่ไงเออ โอเค แตก สำเร็จครับผม อุปกรณ์ต้องใส่ก็มี เลเซอร์ไม่ อือฮึ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเปลืองนะ เออ จัดไปครับ ใช้ทีไรมันก็จะเปลืองนะครับ บอกว่าไม่อะไรครับ ใส่เติม สายฟรีก็ต้องเติมนะ นี่ก็ อ่า ปุ๊บ ดัดแปลงอยู่นี่ คอนเสริมก็ใส่เลยครับผม ไม่ ขีดก็ใส่ได้นะ ตึ๊บ <laughs> มันจะได้ไหมเนี่ย หืม เอาละครับ ก็มาเลยครับผม งานนี้จะรอดไหม ลองดู โอ้โห ดวลปืนครับ อืม สไนสไนสไน เลียเลียเลียละ อืม เฮ้ย ไม่เล่นโกงนะ เออ หวัดดี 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 เอ้า ไอ้บ้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับ เสร็จครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ไอ้พวกนี้อ่อนจริง โอ้โห มาจากไหนวะเนี่ย ไอ้หนู ไอ้หนู เรียบร้อยครับ เราเจอเป้าหมายเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อื้อหือข้างบนจริงด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้อง อื้อหืออีกแล้ว โอ้โห ชีเปลือยครับผม ไม่เป็นไร เกิดรัวๆก็ได้ ฮัลโหล เซต โอ้ย แถมแถม เรียบร้อยครับผม เออ ใครยิงอ่ะ ฮัลโหล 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 หรอ ฮัลโหลเฮีย เออ หวัดดี หวัดดี อืม หวัดดี หวัดดี อะไรพี่ โอ้โห ฆ่าตายครับ โอเค เฮ้ย เอา <laughs> โถ่เอ้ย โอ้ย เกิดเลยครับ โจรห้าร้อย นี่ก็โจร ห้าร้อย นี่ก็โจรห้าร้อย นะครับ ไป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  โอ้ย
กำลังเปลี่ยนกระสุน
มาดิ เออ เอ็งตาย เอ็งตาย แกต้องตาย แกต้องตาย ไม่เก่งมันก็ไม่เลี้ยง เฮ้ยมันเบาสมองเว้ย อะไร อะไร
มี sniper พวกเขาตามเราทันแล้ว
ไม่นะมันจะแซงเราหรือเปล่า
Quadra kill
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสู้สู้สู้ เราต้องสู้ครับ
มี sniper
แล้วไปไหนวะ สวัสดีสวัสดี
มี sniper
สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่ เรียบร้อยครับ เฮ้ยอยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนครับผม
มี sniper
โอ้ลูกซองทำอะไรเราไม่ได้หรอก เฮ้ยลูกซองมันทำอะไรไม่ได้
เขาตามเราทันแล้ว มีศัตรู
เรียบร้อยครับ สวัสดีสวัสดี <laughs> เอา หลับไปสบายเลยน้องเอ้ยเรียบร้อยครับ
กำลังจะชนะแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว อย่าให้มันเราอย่าให้มันแซงเรา
มีศัตรู
เรียบร้อย เล่นแบบฟรีๆก็พอแล้วผม
มี sniper
เดี๋ยวเดี๋ยว ย้อนกลับมาย้อนกลับมา
กำลังเปลี่ยนกระสุน
เรียบร้อยครับ อือ อือเรียบร้อยครับผม มา สุดยอด โอ้โห แรงขึ้นครับผมโอเค ค่าไปโอ้สามสิบ สุดยอด ต้องชื่นชมนะครับ มาแล้วผมก็ งานนี้ ดูสิ <laughs> จะสวยหรือไม่สวยนะครับมาดูกันเลย พร้อมนะไปครับ
การแข่งขัน
เราเริ่มอาวุธนะครับ ดีนะไม่มีปืนจรวด
มีศัตรู
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอ้โห
มาช่วยฉันเร็วถูกโจมตี
ว้าย
ถูกโจมตี
โอ้แสบนะเธออ่ะแสบนะแสบครับผม โอ้ข้างหน้าข้างหน้าเป็นฝูงครับข้างหน้าเป็นฝูง
มีศัตรู
ใครวะ เอ่อ หน้าทิ่มนะครับ <laughs> ใช้คำว่าหน้าทิ่มแล้วกันนะครับแต่ผม ไม่รู้จะเรียกอะไรโอ้โหโอ้โห ตายกันละนาวครับผม วัดดิโอ้โหยิงหัว
เร็วเป้าหมายอยู่ตรงนั้น ช่วยฉันเร็วเปลี่ยนกระสุน
ลาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นะครับ
มี sniper
สวัสดีสวัสดี <laughs> ไอ้บ้า
กำลังเปลี่ยนกระสุน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วไหม ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นสวัสดีสวัสดี
มีศัตรู
เล่นแก้เครียดไว้อู้ อ้าว <laughs> หน้าหัวทิ่มเขา
มี sniper
ไม่รู้จะเรียกอะไรครับผม อ่าแย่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  ทุเรศนะเออ อะไรอะไร
มี sniper
แป๊บหนึ่ง <laughs> ไม่รู้ว่าจะเล่นกันไหนวะเนี่ยเออ ตกว่าไม่เป็นไรนะครับ
มี sniper
อะไร <laughs> หน้าทิ่มครับมือ ซื่อบื้อมาก โอเค
เป้าหมายอยู่ตรงนั้น โอ้เจ็บจังเปลี่ยนกระสุน
โอ้ยมัน ยังไงอะ เรียบร้อย
พบศัตรูแล้ว
มีอีกไหม โน้นอยู่โน้น
ฉันบาด
อืมเรียบร้อยครับเรียบร้อย
double kill
ข้างบนข้างบน เดี๋ยวเดี๋ยวอืม
Triple kill
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้หนูออกไปดิ เฮ้ยเฮ้ยตรงนู้นอือหือเล็งเล็ง
มี sniper
เฮ้ยไม่ได้หัวร้อนนะครับ <laughs> บอกก่อนนะไม่ได้หัวร้อนครับเอาแบบว่าอารมณ์มัน
ศัตรูแล้ว
ก็มันพาไปครับผม
มาช่วยฉันเร็ว มี โอ้เจ็บ
แป๊บหนึ่ง
มีคนยิงฉันอยู่
ไม่โดนไม่อืม
โจมตี
เออ เกมนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก
นั้น
Mini World Mini World เฉยๆนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยครับ
เปลี่ยนกระสุน
สวัสดีสวัสดี
มีศัตรู
สวัสดี
โอ้เจ็บจังโอ้เจ็บเปลี่ยนกระสุน
เฮ้ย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 อย่าให้มันแซง
ช่วยฉันเร็ว
โอ้ยเกือบฆ่ามันได้แล้ว อยู่ต่อหน้าครับผม โอ้ยเหนื่อย มาดู เออ มาดูกันหน่อยนะครับว่า ดูวนคู่หูนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงไป
พร้อมหรือยัง ไปกำจัดพวกมันกันเถอะ
เอ้าทำไมเราต้องตามมันวะ อันนี้อันนี้
ข้าเหลือแค่คนเดียวแล้ว
เสร็จครับ
กำลังเปลี่ยนกระสุน
ใครวะ จะบอกว่าข้างหลังเรานะ เฮ้ย ข้างหลังจริงด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดินไปเดิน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  เดินครับเดินครับเลยเดินเฮ้ยอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าครับอยู่ข้างหน้าเราอยู่ข้างหน้าเรา
เป้าหมายอยู่ตรงนั้น
เรียบร้อย
เอาชัยชนะในรอบหน้ากันต่อ
<laughs> โอเค ถ้าไม่มีอุปกรณ์เสริมนี่เราแย่แน่นะครับ อะไรซ่อนเหรอซ่อนซ่อนใช่ไหมซ่อนใช่ไหมซ่อนใช่ไหม
เหลือแค่คนเดียวแล้ว
นี่อีกคนนึง
มีสไนเปอร์มากไปเอาชัยชนะในรอบหน้ากันต่อ
เฮ้ยซ่อน สุดยอด ถามว่าจบนานไหมไม่นะครับ รู้นะว่าทำอะไรอยู่
แล้ว
ซ่อนใช่ไหมซ่อนใช่ไหม
เหลือแค่คนเดียวแล้วศัตรูแล้ว ไปเอาชัยชนะในรอบหน้ากันต่อ
เรียบร้อยโอ้โหเกือบไปแล้ว เกือบตายครับ หนึ่ง ศูนย์ครับ ไป หวัดดี หวัดดีหัว
ข้าเหลือแค่คนเดียวแล้วดีมากไปเอาชัยชนะในรอบหน้ากันต่อ
ผ้าหัว เรียบร้อยครับ โอเคต่อไป อือหือ เฮ้ยมันไม่แซงเราเออดีดีดี หวัดดี ผมเห็นหัวมันแล้ว
ข้าเหลือแค่คนเดียวแล้ว เป้าหมายอยู่ตรงนี้มากไปเอาชัยชนะในรอบหน้ากันต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
ชนะรอบนี้ เราจะชนะทั้งหมด
อีกรอบสุดท้ายเราก็ต้องได้ ไปครับ ขอให้รอบสุดท้าย รอดไหมจะรอดไหม ไปไหนหมดเนี่ย
ฝ่ายตรงข้ามเหลือแค่คนเดียวแล้ว
ชนะผม <laughs> ต้องขอบคุณน้องมากนะครับที่ ช่วยเหลือดีดีมาก โอ้โหฆ่าไปเจ็ดนะครับ สุดยอด เอาละครับมากันต่อครับผม อู้ เยอะนะ ศิลปะอืม <laughs> ยอดฝีมือเลยครับผม งานนี้เจอคู่แข่งก็ มาซ่ากันหน่อย
พร้อมหรือยัง ไปกำจัดพวกมันกันเถอะ เป้าหมายอยู่ตรงนั้น
โอ้ย ไอ้น้องเล่นไม่เก่งหรอก เล่นไม่เก่งหรอก สวัสดีครับ อะไร ซ่อนเหรอ ซ่อนเหรอ ซ่อนเหรอฮะ
ไปเอาชัยชนะในรอบหน้ากันต่อ
โคตรเฟี้ยวเลย <laughs> โคตรเฟี้ยวมาก เจ็บจี๊ดนะ บอกก่อน เจ็บจี๊ดนะครับ
ฝ่ายตรงข้ามเหลือแค่คนเดียวแล้ว
และที่เหลืออยู่นี่เอง
มีศัตรู
อยู่นี่เอง <laughs> อยู่นี่เอง
ไปเอาชัยชนะในรอบหน้ากันต่อ
ไอ้สอง โดนไม่สวยครับผม <laughs>
เหลือแค่คนเดียวแล้ว
เรียบร้อยครับ
มีศัตรู
ข้างหน้า ข้างหน้า
ดีมากไปเอาชัยชนะในรอบหน้ากันต่อ
เรียบร้อยครับ แม่งสองคนมาตรงนี้แน่ผมบอกก่อน เนี่ยที่ผมเดินเนี่ย
ฝ่ายตรงข้ามเหลือแค่คนเดียวแล้ว
และที่เหลืออยู่ไหน
มีศัตรู
อะไร อะไร
ไปเอาชัยชนะในรอบหน้ากันต่อ
อะไร ฮะ แสบใช่ไหมแกอะ โอเค เฮ้ย มันแซงเราไม่ได้หรอก เออ เราชนะแล้วนะครับ เราก็ชนะ
ข้ามเหลือแค่คนเดียวแล้ว
หัว หัว ฆ่าหัวฆ่าหัว
ไปเอาชัยชนะในรอบหน้ากันต่อ
โอเค
ชนะรอบนี้เราจะชนะทั้งหมด
ไป ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม มาแล้ว อะไร ซ่อนเหรอ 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 ซ่อนเหรอซ่อนเหรอ
เหลือแค่คนเดียวแล้ว
เรียบร้อยครับ โอเค ชนะครับผม โอเค ใช้ได้ มาดูสถิติกันหน่อย โอ้ ที่หนึ่ง โอ้ คิวสุดยอดครับ เจริญพร โอเคครับ มา ดวลปืนนะครับ หมดเวลาครับ <laughs> ดูสิ ไอ้ยา
เริ่มการแข่งขัน
ไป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  เอาใจคนอื่นไม่ได้นะบอกก่อน โอ้โห เฮ้ยเรียกรถเฮ้ยใครก็ได้เรียกรถดับเพลิงหน่อย <laughs> ไฟไหม้แล้วเนี่ย ไฟไหม้แล้ว เรียบแล้วโอ้หวัดดีไอ้น้องหวัดดีหวัดดีหวัดดี <laughs> ไอ้บ้า นะครับ
กำลังเปลี่ยนกระสุนมีคนยิงฉันอยู่
เกมนี้โคตร crazy เลยบอกก่อนนะครับ ไม่ส่งเสริมความรุนแรงนะครับบอกก่อนเล่นได้ทุกวันนะ โอ้โห
โจมตี
ฮัลโหลเอาข้างหลังไปโดนอะไรมาเนี่ย เฮ้ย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 ตาย อย่าแย่งดิเฮ้ยระเบิดระเบิด
ระวัง เปลี่ยนกระสุน
เฮ้ยรู้แล้วไปทางนี้ไปทางนี้ เอองูมันมัน เรียบร้อยเรียบร้อย เห็นแล้วมันเห็นแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันบุกบ้านมันบุกบ้านโอ้โหมันบุกบ้านครับ มันบุกบ้าน เฮ้ยเฮ้ย หยุดมันหยุดมัน หยุดมันหยุดมันหยุดมัน อือหือ เอา <laughs> นอนอาซ่าครับผมโอเค ไปต่อ
พวกเราถูกแซงแล้ว
โอเค เออเดี๋ยวยกสุดท้ายนะครับเดี๋ยวก็จบแล้วเนาะ ยกสุดท้ายขอให้จบไปเลยแล้วกันนะครับ
กำลังเปลี่ยนกระสุน
เพราะว่าไม่อยากถ่ายยาวไงเดี๋ยวมันจะเบื่อนะ เดี๋ยวมันจะไฟล์มันจะเต็มนะข้อมูลมันเต็มแหละเออ
แซงพวกเขาแล้ว
เอา <laughs> มันปาระเบิดไว้อย่าไปเชื่อฮะ
แซงพวกเขาแล้ว
ยิง แซงแซงแซงไอ้ยาไอ้โอ้ยใครก็ได้เรียกรถดับเพลิงหน่อย ใครก็ได้เรียกรถดับเพลิงหน่อยครับ
พวกเขาตามเราทันแล้ว
มันต้องโทรอะไรวะ หนึ่งเก้าหนึ่งเหรอเฮ้ยนั่นมันเบอร์ตำรวจนะผม ไม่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 
กำลังเปลี่ยนกระสุน
ฮัลโหล
โจมตีเป้าหมายอยู่ตรงนั้น
ไปไปไป
กำลังจะชนะแล้ว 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 ระเบิด พบศัตรูแล้วถูกโจมตี พวกเขาตามเราทันแล้วกำลังจะชนะแล้ว
เมื่อกี้ใครปาระเบิดอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาพมันกระตุกแล้วนะครับ
กำลังจะชนะแล้วกำลังจะชนะแล้วเราถูกแซงแล้วกำลังจะชนะแล้ว เจ็บจัง
โอ้ยอย่าพูดมากได้ไหม <laughs> อย่าพูดมากได้ไหม
พบศัตรูแล้ว แซงแล้ว มาช่วยฉันเร็ว ฉันบาดเจ็บ
อย่าพูดมากใช่ไหม
คะแนนใกล้เคียงกันแล้ว คะแนนใกล้เคียงกันแล้ว เจ็บแล้ว กำลังเปลี่ยนกระสุน
โอ้โหสวัสดีครับพี่ อะไรนะ
รู้แล้ว
ซิโนโก
เจ็บจัง
อืมอะไรคือซิโนโก โอ
คะแนนใกล้เคีย้งกันแล้ว
ครั้งนี้เยอะเลย
เปลี่ยนกระสุน
หวัดดีหวัดดีหวัดด
เร็วี เจ็บจัง เปลี่ยนกระสุน
ผีหลอกอือหือผีหลอกจริงด้วย
พวกเราถูกแซงแล้ว
โอเคครับ เหนื่อย โอ้ย มาเบ้ มา เหนื่อยครับผม เหนื่อยจริงๆนะครับ โอเค จบแล้วกันเลเวลขึ้นแล้วนะครับ โอเค จบครับ <laughs> จบครับผมจบจบจบ